กี่โมงละเที่ยงคืน4
พอดีแหละเที่ยงคืนครึ่งแยกย้าย มีเวลาเตรียมตัวนิดหน่อยนอนตี 1ก็6 ชั่วโมงถือว่าใช้ได้อยู่
เออ วาดอะไรปะ
Work from home
ติดแอดอะ <laughs>
อื้อหือตอบซะเร็วเชียเด็กเหี้ย
<laughs> เหี้ยมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละสัตว์
มันอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้
เรื่องเหี้ยอะไรวะ
เออเห็นไหม
โอ้โหโคตรชัด
โธ่ไอ้สัตว์เอ้ยนกอีก่อยเหี้ย
<laughs>
<laughs> เหี้ยมึงตอบนกอีก่อยไม่ได้นะเว้ย
ตัวอะไรวะ
อ่ะ
ผู้กองตอบไม่ได้ว่ะ
ผู้กองตอบไม่ได้ก็จบเด้ๆฝรั่งมาแล้วหนึ่งคน
มาแล้วชอรี่
เดี๋ยวดูนะแม่งเข้ามาแล้วแม่งตอบได้อ๋อ
ยังไม่รู้อีก
เออ
เอ
วาดนี่เลยกิมมิกหน่อยกิมมิกกิมมิก
อดีเดียวดี
เอ้ยหลายสีด้วยเดสัตว์
ไอ้เหี้ยมันยากหลายสีเวลาหมดเนี่ย
โชลี่อ่อนแล้ว
มาชื่ออะไรนะ
ก็อาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็ได้
โชเรียโชเรีย364เนี่ยครับผม
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดเรื่องว่ะ
เรียบร้อยไปสคริปต์ได้เลย
หายละ วาดก่อนวาดก่อนปึ๊บนี่ฮะปึ๊บ
ออกไปเลยนะโชเรีย
นี่ฮะ
หืม
หืม
เรื่องเหี้ยแล้วน่ะ
อัพ
<laughs> ดูดิมันร้องไห้เนี่ยอันนี้มันร้องไห้นะ
<laughs> ต้องบอกด้วยว่าร้องไห้
ร้องไห้ ร้องไห้
ร้องไห้อาบน้ำแล้วร้องไห้ก็คือใครวะ
ใส่สี ใส่ ใส่สีผิวให้เขารู้ก่อน
ใส่สีผิวให้เขารู้เอ้ย
ปึ๊บ เรียบร้อย ผิว
ใครวะ
ใส่สีผิวให้เขารู้ว่าคนดำกำลังร้องไห้มึงตอบได้ไง
<laughs> ไม่ยาก
ไม่ยากอะไรวะคนดำร้องไห้
คนดำร้องไห้ ดำร้องไห้ เหมือนปอนที่เหมือนปอนเคยอ่ะ
Final Destination
มาน้ำตามันชัดๆก่อน
น้ำตามันชัดๆก่อน
เอ๊ะ
ปอนเคยปอนเคยวาดอยู่
<laughs>
ปอนเคยวาดอยู่ไม่ใช่ Invisible Man
นั่งโซฟาอะไรทั้งอย่าง
นั่งโซฟาอะไรสักอย่างซอ
เออ ผ่าเครื่องอ่ะ
จริงเหรอวะ
Get out เอ้ยร้องไห้เป็นน้ำดำใช่ไหมเป็นเลือดอ่ะ
แต่มันไม่ออกแต่มันไม่อาบน้ำแค่นั้นนะ
มันมีหลอดไฟไง
โอ้วาดซะฝักบัวเลยเฮ้ยเอ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ว่าเป็นฝักบัวได้ยังไง
เขียนไงวะเนี่ย
ไหนโชว์นี่คือลาวโด
หาเล็บก่อน
reference
เล็บ เออ
ครับ
ออกไปแล้วเหรอ
แม่งเลยนะ
ทำไมเขาเข้าออกวะ
What the hell
มูวี่เรื่องอีหยังวะนะ
เฮ้ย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 
ซัมบี้
ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมตามมันเป็นงั้นวะ
พอยซัน
เฮ้ยคุณว่ะ
อือหือ
เฮ้ยเนิร์ดเนิร์ด
มีนม
จะแซม
ผู้หญิง ไททานิก
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย มันชื่อเรื่องอะไร
อะไรวะผู้หญิงยิงธนู
ไม่ใช่ ไอ้นั่นไง ไอ้นี่แล้วกัน
ก็ The Hunger Game ไง
ไม่ใช่ ทอมฮอลแลนด์
อืม
อ๋อทูไม่สัตว์เลย <laughs> เอ้าไม่ใช่เหรอวะมันชื่อเรื่องเหี้ยอะไรวะ
ทอมมืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ชื่อเรื่อง
จริงเหรอ
มันชื่อเขาชื่อเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหพิมพ์ไม่ทัน
ลา
เขาชื่อ
มันชื่อ
ล่าคอฟ
แนนส์
เออโหลาล่าคอฟ สัตว์เอ้ย
หัวเขารู้ที่หาย
อืมอีกแล้วหรือ <laughs> อีกแล้วหรือ
เอ้ยอีกแล้วลือก็มาดิน้องไอ้สัตว์
ไอ้แล้วกูรู้แล้วตัวไหนตัวนี้แน่นอน
อีกแล้วหรือเหรอ
ไอแมนไอ้สัตว์
นี่แน่นอน
แดรกไงแดรก
เดี๋ยวนะวาดยังไงดีวะอืม
แฮร์รี่พอตเตอร์ต้องมานะเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> รู้แล้วรู้แล้ว
เอ้า
เอ้ยก็กดยังไง
<laughs>
เอ้ยจะกดยังไง
ไอ้เหี้ยเหี้ยไงวะ
เอ้า what the fuck bro เอ้า
โชว์กันนะ
ชาเดส
เนี่ยมัน ทำไมพี่ปอนวาดแต่ฉากนี้วะ
เฮ้ยทำไมไม่ถูกอ่ะ F I อ่านแหละ นั่นไง
<laughs>
แล้วทำไมครั้งสุดท้ายกูตอบไม่ถูกเติมลืมใส่ S เหรอ
นั่นใช่
กูพิมพ์ 50 ผิดมาประมาณ 5-6 รอบ
เหลือเหี้ยอะไรอ่ะ
แม่งวาดอย่างยาก
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเขารู้ที่หาย มึงจะไม่รู้กันได้ไหมกูบอกให้
แม่งพูดคำเดียวกับชื่อแม่งเลย ทำไมอ่ะ
วาดโลโก้มันดีไหมวาดโลโก้เอ้ยวาดไอ้ตัวนี้แล้วกันน่ารักดี
ถ้าเป็นตัวเนี่ยไม่ยากหรอก
แอนิเมชันอีกแล้วเหรอ
ตัวนี้แล้วกัน <laughs> น่ารักดี อันปังแมนอีกแล้วเหรอวะ
เฮ้ยชื่อเรื่องเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยเขียนยังไงอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะอันนี้อ่ะตัวอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
ตัวอะไรวะ อืม
มิชลินไง
มันต้องมีตัวนี้นิดนึงพีรพาด มันต้องให้เขารู้นิดนึงลบตรงนี้ให้ลบตรงนี้ให้ แล้วมึงอะปอน เฮ้ยเอาสีดำดิ
มิชลินไง
เอ้ยอ้าว อะไรวะกำลังจะวาดผีอยู่ใน <laughs> ข้อห้ามเลย
ผีอยู่ในข้อห้ามด้วย
<laughs> ก็ผีในข้อห้ามเลย
คืออะไรวะผีอยู่ในข้อห้าม คำมันแปลกๆเลยไม่รู้
เดี๋ยวหาเล็บก่อนหาเล็บ
ทำไมคะแนนมันพุ่งเร็วอย่างวะ
ตอบได้อะตอบได้ ตอบได้กันเยอะ
แม่ง 40แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เจอหมวดโลกอสหรอก
เมื่อกี้การ์ตูนนี้40แม่งวาดกันไป10กว่ารอบแล้วไอ้สัส
<laughs>
อีกแล้วเหรอ
อย่าบอกนะว่า เฮ้ย
กูเขียนทุกภาคเลย
ต้องยินแล้วมั้ง
ไม่ใช่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ไม่เอาสลิธีริน
ทำไมมันไปเน้นตรงนั้นวะไอ้ที่นี่เสือกตอบถูกอีก
โอ้อะไรวะ
What the fuck
ใครวะ
วาดอย่างเหี้ยบอกแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วโลโก้โลโก้ <laughs> ไอสัตว์มีเวิร์ดไอ้สัตว์
กูก็ว่าทำไมมันไปฝนตรงนั้นจังเลยวะตัว S
โอ้ยคาเค้นไง
เหี้ย
อีกแล้วเหรอ
ยัง ใครตอบอัพวะ โอ้โหทำไมคำสุดท้ายมี3คำ คำสุดท้ายต้องเป็นคำว่าคิดแน่นอน
อีกแล้วเหรอ วาดยังไงดีให้ไม่ให้เขารู้อ่ะ
รู้เลยเหรอถ้าวาดปุ๊บอะ
เออ
โค้งสีน้ำตาล คาคาชิ ซักชิ
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย ทำไมทำท่าอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เลย
เรื่องเหี้ยอะไรวะ
เออทำไมรู้ว่าบอล
เออไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกนึกว่าใช่
ไอ้เหี้ยนิกฟิวรี่สัส ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงวะ
เอ้ย
เอ๊
ก็ไม่ใช่นี่วะ
เอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
เออ เดี๋ยวนะ อะเวนเจอร์ส
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขียนผิด
และคำสุดท้ายคือคำว่าอะไร
มันไม่ยากหรอก <laughs> มันไม่ยากหรอก
โอ้โห
Infinity War กูตอบ Civil War ทำไม
Civil War พ่อมึงดิสัตว์มีตานอต
มันมีทานอส
ไอ้กูตอบ Civil War ทำไม
มันไม่ยากหรอกแค่วงกลมมาก็รู้แล้วแต่เขียนไม่ถูก
รู้เหี้ยอะไรล่ะกู
<laughs>
ดูเล็บก่อน
ไอ้เหี้ยก่อนแม่งจะวาดนิกฟิวรี่กูเอ๊ะใครวะ
ไม่มีนิกฟิวรี่กูว่าทอไอสัตว์
อ้าวที่ตาเดียวเนี่ยนะ
ใช่
กูว่าทำไมมันมีผม
มีเหยียดคนดำนี่หว่า
แต่มันไม่มีที่คาดกูวาดผิดเองอะ
กดอันนี้ให้น้องเยชูวาก่อน
เมื่อไหร่อ่ะพี่ผู้กองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ผู้กองก็พิมพ์ชื่อหนังอยู่
กำลัง กำลังดูอยู่
จะครึ่งหนึ่งแล้วนะพี่ผู้กอง
เออ กำลังดูอยู่ว่าจะวาดยังไง
Slender Man อีกแล้วเหรอวะ
อันนี้คือแขนนี่ไงเนี่ยแขนยาว
เฮ้ยวาดพลาดแล้วกู
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้ว
อ้าว
ไอ้สัตว์
เอาไอ้สัตว์
เอ้า
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันยากมันยากกูวาดไม่
อะไร
ไอ้เหี้ยพี่
ได้
อ่ะ
ผู้กองแม่ง skip this turn ไอ้สัตว์
เรื่องอะไรพี่เรื่องอะไร
โอ้โห
เรื่องอะไรวะ
ไม่อยากจะบอกเลยว่า
นะ
it's fucking easy bro
เรื่องอะไรเมื่อกี้เนี่ยที่มึงกับว่า
Breaking Dawn
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแล้วโปสเตอร์อย่างโหดเลย
Breaking Dawn จมูกบานด้วยน่ะ
อะไรอ่ะ
เปล่า
อืม
ใครกดให้น้องชูฮาวาวะ
ข้าพเจ้าเอง
อืม
ใช่เหรอมันง่ายขนาดนั้นเหรอ
ง่ายดีแน็ก ไอ้เหี้ยตอบซะไวแค่
ไม่รู้ได้ไงวะ
มาขนาดนี้
โอ้โห
โถ่เอ้ย
ซอยซอย
ไอ้เหี้ยมันเขียนยังไงวะ
กูเขารู้ชิบหายเลย
สามารถรู้กันได้เลยเหรอวะ
ไอ้สักฉีมึงก็รู้จริงเหรอวะ
มึงดูดีๆมึงดูดีๆไอ้สัตว์
เออมาแล้วหน้าต่างหน่อย
หน้าต่างหน่อยอะตัวสีแดงมาอยู่ตรงไหนบ้างวะมันมีสีแดงอยู่แถวๆไหนบ้างวะเรียบร้อย
ว่าผมว่ามันออกแล้วแหละ
เออเหี้ยสักฉี
ไม่น่า มันออกแล้ว
เหี้ยตานี้คะแนนกูอย่างร่วง
เหี้ยสัตว์กลัวเขารู้ชิบหาย
ทอ อวตาร
ถ้ากลัวเขารู้เนี่ยไม่กี่เรื่องหรอก <laughs>
มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้ว โซเชียลเน็ตเวิร์ก
ว่าใส่หู
เป็นภาพหันข้างอย่างงี้
ป่าป่า
<laughs>
เออ
ไอ้เอ้ย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูตอบเลยแล้วกัน
ไม่ใช่ด็อกเตอร์สเตรนจ์เหรอ
เอ้า
เอาแล้วนะเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
เอ้า
เอาแล้วนะ
เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยเอาละนะคุยแล้ววะ
ไอ้เหี้ยด็อกเตอร์สเต น ไอ้เหี้ยเวนอมไอ้เหี้ยเอ็ดดี้บ็อกไม่มีหนวด
ม
มี
จริงเหรอวะ
จริงดิ
ไม่ยากอันนี้
เมื่อกี้กูได้ปีเตอร์แพนด้วย เข้ามาอีกแล้วเมลิส
ป่วยเข้าเข้าออกออก เสียวตายหา
สี่ตัวอย่างงี้ ถือปืน ถืออะไร ฮะ ทำไม เป็นอย่างนั้นล่ะ
ออกแม่งเลยแล้วกัน
ไม่ใช่ Left 4 Dead อะ Four Man Die What the fuck มีตัวคิวด้วย
อะไร
รู้แล้วแหละ
ตะกดยังไง
รู้แล้วแหละ
ทำไมถึงมีสี่คนอ่ะ
โอ้ยอย่าฆ่าตัวตายสัตว์
ก็มี4คนไง
จริงเหรอตัวหลักสี่คนเหรอเรื่องนี้
ก็ถูกแล้วอ่ะ
ไม่เคยเล่น PUBG อ่ะ
เออสควอตเนี่ย
อ่ะโถเออ
มีตัวคิวมันไม่มีไม่กี่เรื่องหรอก
เนี่ย Suicide Squad <laughs> ทำไมต้องยิงตัวตายด้วยวะอ๋อ Suicide
อือหื
อื้อหือขนาดนี้ไม่มีเรื่อง
เราไม่เวนอมแน่นอนมากลมๆอย่างนี้
<laughs> ไม่มีคำซ้ำเลยสัตว์ แหมวาดช้าด้วยกูว่ามันต้องมี keyword ปุ๊บกลัวเขารู้แน่เลยว่ะ
เออว่า
ถ้าวาดช้าขนาดนี้
อ่าอันน่ะ
เออ นั่นแน่
ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรตัวนั้นน่ะ สะกดยังไง
หา
เรื่องเหี้ยอะไรวะ
สะกดไงวะบอล กูรู้ชื่อกูรู้ชื่อมันผูกโบทัดดอกจำปาอย่างเงี้ย
อะไรวะน่าเรื่องอะไรวะน่า <laughs>
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วใคร
เอ้า
มันไม่ใช่พจมานอ่ะ
จะมา
เออก็จะถูกแหมพี่มัน10
จบ
ไอ้เหี้ยว่าถ้าแก่เสียสัตว์เอ้ย
เออวะ
ไอ้เหี้ยแอนนาเบลไอ้สัสเขียนได้ไง
เนี่ยมันน่ากลัวจริง
มันอยู่ตรงเขียนยังไงเนี่ยแหละ เอ้ย ไอ้เหี้ยตอบกันไวจังวะ
เร็วจังวะ
ไอ้เหี้ยมันมึงรู้แล้วมึงตอบกันไววะ
พอรู้ว่าแอนนาเบลกูก็ตอบได้เลยสัตว์
ไอ้เหี้ยกูตอบคำว่าเบลเป็น10รอบแล้ววะ
<laughs> หน้าโคตรแก่เลย
ตุ๊กตามันแก่อยู่แล้ว
เหรอ
กลัวเขารู้จริงๆ
เออ
ผู้กอง BMW อย่าเพิ่งชนะเดี๋ยวไม่มัน
ไม่ยากไม่ยากหรอก
เฮ้ยมึงอย่ามึงรู้ดิ
<laughs>
เหี้ย
มึงอย่าเพิ่งรู้ดิ ไอ้เหี้ยกูวาดแค่นี้มึงได้เลยวะ
จมูก
ไอ้เหี้ยจมูกมาก็ตอบได้แล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเก่งไปเปล่า ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจมูกไอ้สัตว์
มันเอกลักษณ์เนอะ
<laughs>
มันไม่ใช่ตัวหลักของเรื่องนะเว้ย
แต่มันเป็นมาสคอตของเรื่องของเนอะ เออแต่ก็จริงคนจำไอ้ตัวนี้มากกว่าตัวเอกอีกนะ เพราะอะไรวะ
ไอ้เหี้ยได้รูปที่วาดง่ายแล้วมันก็เอาซะไวอะ ใส่แว่นอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ย
หืม
รู้ได้ไง
อะไรวะ
จบแล้วไอ้ใจชนะแล้ว
เขาคือใคร
อ้าว
เขาคือ
ไม่ใช่เลย
เขาคือ
ไม่ใช่ มันคือนี่ Ready Player One
ตึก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  ตึกเอ้ยอะไรวะ
ก็มันตอบ Terminator ไปแล้วไอ้ปอน
เขียนได้ถูก
จริงเหรอ มัวกันใหญ่เลยทีนี้อ้าว
นะ
ทำไมมันต้องขึ้น close สิถ้าเขียนใกล้เคียงอ่ะ
<laughs>
อาโนไป The Terminator
เดอะเทอร์มิเนเตอร์
จำไว้มึงจำไว้
เทอร์มิเนตอร์
จำไว้สัตว์ The Terminator ไอ้สัตว์
เอ้ย
นี่จมูกมารู้เลยเหรอวะ